บริหารโครงข่ายเราเนี่ยเข้มแข็งเพื่อส่งผลต่อให้กับโครงการแต่ละโครงการทั้งหมด 29 โครงการที่เรามีอยู่ในเทศบัญญัติตอนนี้หรือว่าในหลักกองทุนเรานะครับที่มีโครงการที่เรามุ่งเน้นแล้วก็ผลักดันทั้ง 5 ด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านรพ.สต.ที่อยู่ในเขตพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านประชาชนแล้วก็จะมีภาค ในส่วนของภาค ผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการบริหารกองทุนแล้วก็สุดท้ายด้านที่ 5 ก็จะเป็นในเรื่องการตามในเรื่องการป้องกันโรคภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นที่โลกตอนนี้ที่พวกเราประสบอยู่ก็คือไข้เลือดออกนะครับก็คงจะใช้ในกองทุน 5 ประเภทนี้เข้ามาดำเนินการซึ่งทุกโครงการของผมที่หวังไว้และตั้งเป้าไว้ในปีนี้นะครับเป็นการกระทำกระบวนการในเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาจับแล้วก็ทำให้ตอบโจทย์ได้สามารถวัดผลได้แล้วก็รีเช็คได้ด้วยว่าแต่ละบุคคลที่มาใช้เงินในกองทุนเราแล้วเนี่ยไม่ให้เสียของไม่ให้เสีย เงินทิ้งไปเปล่าๆนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยบางที่เราไม่ได้ว่าเราดีนะครับแต่ก่อนเราก็เป็นคือเราทำโครงการเสร็จเนี่ยก็จบไปขอแค่ให้รายงานส่งใช้เงินงบประมาณเฉยๆแต่ทุกวันนี้เนี่ยเราตระหนักถึงเรื่องสุขภาพนะครับเราไม่อยากให้เสียของซึ่งการรีเช็คหรือการกลับไป ดำเนินการตรวจสอบว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตั้งแต่เริ่มเนี่ย มันมีทิศทางที่จะก้าวไปสู่อนาคตยังไงนะครับเพราะว่าอย่างเราทำแล้วเนี่ยต้องตอบโจทย์ได้ว่า ดีอย่างไรไม่ดีอย่างไรควรที่จะทำต่อไหมตัวนี้ครับปีนี้จะเป็นปีที่พวกผมทำนวัตกรรมกระบวนการขึ้นมาในเรื่องที่จะขยายผลให้หมดเราไม่ได้ใช้งบเฉพาะของกองทุนหลักประกันสุขภาพเท่านั้นนะครับแต่เราทำใช้งบประมาณของเทศบาลด้วยงบของกองสาธารณสุขด้วยไม่ว่าโครงการไหนก็ช่างที่อยู่ในเทศบาลเนี่ยเป็นโครงการเกี่ยวเนื่องอย่างยกตัวอย่างเรื่องความอ้วนนะครับโรคอ้วนอาจจะเรามีพอเราคัดกรองได้แล้วว่าใครที่มีน้ำหนักมากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะหาโครงการที่จะมาช่วยอย่างลดน้ำหนักคือออกกำลังกายใช่ไหมครับแล้วก็มาตรวจสอบว่าใช้ได้ไหมเห็นผลไหมเพื่อหาปัจจัยต่างๆว่าพอสุดท้ายเราได้กราฟขึ้นมาสักกราฟหนึ่งแล้วนะครับเพื่อที่จะดูทิศทางว่าตั้งแต่เริ่มเข้ากระบวนการจนสิ้นสุดกระบวนการเนี่ยเขามีกระบวนการพัฒนาของตัวเองได้ดีไหมว่าน้ำหนักที่เขาอยากออกกำลังกายเนี่ยลดลงจริงไหมลดลงเพราะอะไรแล้วก็เพราะจากการออกกำลังกายไหมหรือว่าการรับประทานอาหารเรื่องโภชนาการแล้วก็ไปเติมเต็มในเรื่องของโภชนาการแล้วก็ไปครอบคลุมในเรื่องโภชนาการที่อยู่ในเขตพื้นที่เราไม่ว่าจะเป็นในสถานศึกษาก็ดีหรือผู้ประกอบการในเขตพื้นที่ก็ดีก็ไปให้ความรู้ปรับความรู้เขาว่า